ต่อกันที่เรื่องของปัญหาเด็กแว้นนะครับหรือว่าการแข่งรถในทางที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวกันอย่างต่อเนื่องตำรวจเนี่ยก็ลงพื้นที่ตามจับกุมในหลายจุดหลายจังหวัดนะครับเช่นเดียวกันในครั้งนี้เราก็ได้มีการจับกุมเรื่องของเด็กแว้นพูดถึงเด็กแว้นเนี่ยมันก็มีมิติที่เป็นปัญหาสังคมนั่นก็คือเรื่องของมลภาวะทางเสียงแน่นอนนะครับว่ามันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านในละแวกต่างๆเป็นอย่างมากโอ้โหหนวกหูนะคุณรัน
ค่ะ
เบิ้ลเครื่องแต่ละทีนะครับแสบแก้วหูกันเลยทีเดียวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับลุยตรวจค้น ห้าจุดสี่ จังหวัดเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ามีที่จังหวัดไหนกันบ้างเพื่อที่จะทลายแหล่งผลิตท่อไอเสียรถจักรยานยนต์เถื่อนนะครับโดยเจ้าหน้าที่สามารถยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากครับ แน่นอนพูดถึงเด็กแว้นนะครับมันก็มาควบคู่กับเรื่องของการที่กลุ่มเด็กแว้นเนี่ยได้มีการดัดแปลงเรื่องของท่อไอเสียนะคุณรันเพื่อที่จะให้มันเนี่ยมีเสียงดังมากขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความดังเนี่ยประมาณกี่เดซิเบล
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอย่างที่บอกเลยแสบแก้วหูจริงๆ
จริงค่ะ
และบางทีเนี่ยถ้าเป็นท่อไอเสียที่ไม่มีเครื่องหมายมอก
อะ
ไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้เวลาที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นั่นเองครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.นะครับร่วมกันเข้าไปตรวจค้นเป้าหมาย ห้า จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยารวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ไกลหน่อยนะครับเพื่อที่จะจับกลุ่มแหล่งผลิตและจำหน่ายท่อไอเสียรถที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานตามเครื่องหมายมอก.นั่นเองครับ ทางนี้เจ้าหน้าที่พบเบาะแสนะครับว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นที่นิยมใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็ดัดแปลงติดตั้งท่อไอเสียซึ่งไม่มีมาตรฐานมอก.และสามารถหาซื้อได้ง่ายผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับนำมาขับขี่แข่งกันบนถนนหลวงสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมเจ้าหน้าที่จึงทำการสืบสวนหาแหล่งที่มาจนมีการขออนุมัติหมายค้นและเข้าปฏิบัติการใน ห้า จุดนะครับประกอบไปด้วยจุดที่หนึ่งเป็นโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครจุดที่สองครับเป็นบ้านพักในพื้นที่อำเภอลำลูกกาที่จังหวัดปทุมธานีจุดที่สามบ้านพักที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็อีกสองจุดนะครับ จุดที่สี่กับห้า เป็นบ้านพักสองจุดในพื้นที่อำเภอเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับ โดยเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางได้แก่หนึ่งท่อไอเสียรถจักรยานยนต์จำนวน สามสิบสอง หน่วย หรือ สามสิบสอง ท่อนะครับ สอง ก็คืออุปกรณ์ท่อไอเสียรถจักรยานยนต์อีกจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า หน่วย และสามนะครับ เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตท่อไอเสียรถจักรยานยนต์อีกจำนวน หนึ่งร้อยห้า หน่วยด้วยกันครับ สำหรับการจับกุมดังกล่าวก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรการป้องกันและปราบปรามการแข่งรถ ซึ่งมีการใช้รถจักรยานยนต์ ซึ่งมีท่อไอเสียดัดแปลงให้มีเสียงดัง และไม่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่ามอก โดยจะหาซื้อท่อไอเสียที่ไม่มีเครื่องหมายมอก มาจากแหล่งต่างๆ รวมทั้งการสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการล่อซื้อตัวอย่างท่อไอเสียมาจากเว็บไซต์ หรือว่าผ่านทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อที่จะดำเนินการติดตามสืบสวนขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนั่นเองครับ
คือต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอนะคะสำหรับรถที่มีการดัดแปลงท่อไอเสียตามท้องถนนคุณอั้นล่าสุดเนี่ยคือเขาจอดติดนะคะด้านหน้าเนี่ยรถมันติดเพราะว่าเขาทำทางเราไปไม่ได้เสร็จแล้วรถมอเตอร์ไซค์นะคะคันใหญ่ๆก็มีการดัดแปลงท่อมาอย่างดีเลยคุณอั้นคะแล้วก็เขาพยายามจะเบิ้ลเครื่องอ่ะคือเบิ้ลไม่รู้ว่าเร่งอะไรแต่เสียงมันดังมากเบิ้ลเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าด้านหน้ามันติดแต่เหมือนเขาก็พยายามจะรีบนะใจร้อนนะก็ต้องบอกว่าเสียงเนี่ยมันทำให้ดังออกมาแล้วก็ไปรบกวนพี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนั้นโดยต้องบอกว่าละแวกบ้านแถวนั้นหรือว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ยที่ติดติดกันอยู่เนี่ยก็หันไปมองเขาเพราะว่าเขามีการดัดแปลงท่อไอเสียแล้วก็พยายามจะเบิ้ลเครื่องซึ่ง
ครับ ครับ
รถยังไม่ทันออกตัวเลยแค่เบิ้ลเนี่ยก็เสียงดังแล้วคุณนั่น
ครับนี่ก็คือเป็นจุดต่างๆ
อืม
แล้วก็ลักษณะคล้ายๆเป็นร้านค้าด้วย ใครที่มีเบาะแสนะครับ
ค่ะ
ไปเจอร้านค้าทำนองนี้เนี่ยก็สามารถแจ้งไปได้โดยตรงนะครับ ที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบหรือจะแจ้งไปที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ.ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ เพื่อที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เขาเรียกว่าปราบปรามให้สิ้นซากนะครับทั้งไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
บางทีก็มีการปลอมแปลงยี่ห้อด้วยนะนะครับ
อา
แล้วก็แน่นอนพอมีการดัดแปลงมันก็ก่อให้เกิดเสียงดังขึ้นมานั่นเองครับ แน่นอนนะครับว่าในส่วนของร้านค้าต่างๆเนี่ยก็มีความผิดตามไปด้วย เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ที่ควบคุมตัวได้ รวมไปถึงร้านค้าต่างๆ ฐานเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นเองครับ